นี่คือขอนนี่คือตะปู นำมาตอกโป๊ะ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 สร้างบ้านน้อยน้อยให้น้องฉันอยู่ เชิญคุณปู่เชิญคุณย่า มาพักนานนาน
ชอช้างอยู่ไหนชอช้างอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่าอะไรชออูโชชออูโช
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาศิลปะกันเนาะ วิชาศิลปะ วิชาศิลปะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครูจะมีรูปหลายๆรูปมาให้นักเรียนดูก่อนอื่นเลยนักเรียนดูภาพนี้นักเรียนเห็นอันนี้คืออะไรเนี่ย
ดอกไม้
ดอกไม้นักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนเห็นอะไรอีกนอกจากดอกไม้
ต้นไม้
เห็นต้นไม้แล้วเห็นอะไรอีกเนี่ย เห็นถนนเห็นอะไรอีก
ชูให้เพื่อนดูสูงๆค่ะ อ่านพร้อมกันลูก ดานด่านด้านค่ะคำที่สองนะคะ บออานอ บานบานไม่เอกบานค่ะบานไม่เอกบานบานไม่โทบ้านรวมกันบานบานบ้านใครจะถืออันนี้ใครจะถือ ผมครับ ถือให้เพื่อนดูอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง เก่งมากต่อไป
ทุกคนมีผ้าอยู่ในมือแล้วใช่ไหมคะ เราจะใช้ผ้าเป็นอุปกรณ์หลัก เพราะว่าเราจะเย็บอะไรคะ ตะขอ แล้วก็ กระดุมกิ๊บตัวผู้กิ๊บตัวเมีย ตะขอตัวผู้ ตะขอตัวเมีย เย็บลงไปในอะไรคะ ในผ้า โดยวิธีการเย็บ เราจะมีการใช้ด้ายนะคะ และเข็มเป็นอุปกรณ์หลัก อ่ะมาตรงเลยค่ะอ่ะ ตรงเลยค่ะอ่ะไหนขอดูซิรัชนนท์คนแรกของผู้ชายนะคะร้อยได้ไหนขอดูก่อน
ใครเอาอะไรมาบ้าง อันนี้ใครมา เออ มีใครอีกคนนึง ใครเอาผักมา โอ้โห เดี๋ยวจะลองกินนะว่าผักมันเป็นยังไง เออ มาตรงนี้ด้วย นี่ มีผลไม้ด้วย มีของโอเชียนเนาะ ผลไม้ เออ ของกล้องด้วย ปันอะไรมาครับ
ผมเป็นต้นเทียนมา
เออ เดี๋ยวครูจะให้ช่วยหั่นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวครูใส่ ฟังนะครับ ครูใส่ช็อกโกแลตไปก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้คนหนึ่งคนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ นี่ เออ ดูนะ
ไหน
ทำไปก่อนลูก ช้าๆ เบาๆ ลูก เบาๆ ครับ
วันอาทิตย์ช่วยกันหน่อยหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษคือ Sunday เก่งมาก ไหนใครสะกดได้บ้าง Sunday มีตัวอะไรบ้างนะ S ขึ้นต้นด้วย S อ่ะ S U N D A Y.